พุทธธรรมสำหรับนักบวช ในเช้าของวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ณ พุทธอุทยานพุทธสวรรค์ ข้าพระพุทธเจ้า เมื่อได้กราบนอบน้อมเข้าเฝ้า ต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านเพื่อเฝ้าทูลถามธรรมแล้ว จึงได้ทูลถามธรรม กับพระพุทธองค์ท่านไป ดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา นักบวช เมื่อพิจารณาทุกข์ในโลก ให้เห็นทุกข์นั้นอย่างแจ่มแจ้ง จนเกิดความเบื่อหน่ายในโลกในการเวียนวนแล้ว ควรต้องประพฤติตนเช่นไรต่อไปอีก หรือเจ้าคะ ขอพระพุทธองค์โปรดทรงเมตตา ชี้ทางสว่าง เรื่องนี้ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ
พระยาธรรมเอ่ย การที่เรา ทำอะไร สักสิ่งหนึ่ง เราก็ต้องตรวจดู ผลงาน ที่เราได้ทำแล้วนั้น ว่าได้อะไรบ้าง ลูกเอ๋ย การที่เรานี้ เกิดสภาวธรรมรู้แจ้ง เข้าใจในเหตุของทุกข์ และในสภาวธรรม ในวัฏสงสาร การเวียนว่ายตายเกิดแล้ว อย่างแจ่มแจ้ง การที่เรานี้ สามารถ ที่จะประพฤติบำเพ็ญตน อยู่ในกรอบของนักบวชที่ดี ตามที่ได้แสดงมาแล้ว ในหลายหลายตอนตั้งแต่เริ่มต้น ลูกเอ๋ย สิ่งที่เรานั้นควรพิจารณาต่อไปก็คือ เรานี้ ได้อะไรบ้าง หมายถึง การที่เรานี้ออกบวชมาแล้ว คือเราละต่อทุกอย่าง เราทำทุกสิ่งและทุกอย่างเพื่อให้เกิด ความแจ้งในจิตใจของเรา เกี่ยวกับเรื่องของความทุกข์ในโลก ทีนี้เรา มาทำตัวของเราให้แจ้ง แจ้งใน การประพฤติปฏิบัติ ในทางพระนิพพาน ว่าเรานั้น เกิดความรู้แจ้ง เช่นไร โลกเอ๋ย เมื่อเห็นทุกข์แล้วเลยวางทุกข์ ออกจากทุกข์มา แล้วเจอ อะไรบ้าง พระยาธรรมเอ๋ย นักบวชนอกเหนือจากการพิจารณา ในโลกให้เห็นความชัดเจนแล้ว ก็ควรที่จะพิจารณา ให้เห็นในการประพฤติปฏิบัติ อย่างชัดเจนด้วย ว่าตนนั้น ทำอะไร แล้วสิ่งที่ได้มาคืออะไร เป็นแบบไหน กับตัวของเรา ที่เรามาถึงจุดตรงนี้ ลูกเอ๋ย พิจารณาโลก เห็นความทุกข์ในโลก เห็นความไม่เที่ยงแท้ เห็นการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป เกิดความเบื่อหน่ายแล้ว ก็จงเห็นตามดังนี้เถิดว่า การเวียนว่ายตายเกิด ของดวงจิตทั้งหลาย คือการหลง หลับไหลไปในวัฏสงสาร คือผู้ที่ฝันร้ายไปยาวนานไม่รู้ตื่น การที่เรานี้ รู้ตัวแล้ว และพยายามทำความดี โดยการพาตน ออกจากความฝันร้ายนั้น ก็คือการพยายาม ปลุกตนให้ตื่น ตื่นจากความฝันร้าย ตื่นจากโลกแห่งการสมมุติโลกมายา ที่หลอกให้ตนหลง ที่หลอกให้ตนยึดติด เวียนว่ายตายเกิด ไม่รู้จบ ลูกเอ๋ย เมื่อเราอยู่ในโลกนั้น เราก็จะตกเป็นทาส ของกฎแห่งกรรม ของความไม่เที่ยงแท้ ตกเป็นทาสของกิเลส ทาสของตัณหา ต้องเวียนว่ายเวียนวนตามกรรมของตน ทุกทนไปก็ไม่ได้อะไร วันนี้เรา จับทางได้แล้ว รู้แล้วว่าจะต้องออกแบบไหน ออกยังไง ไปทางไหนดี ทีนี้เรา ก็ค่อยๆ ประพฤติปฏิบัติ ดึงตัวของเรา ออกจากสถานที่ที่เป็นทุกข์นั้น เมื่อออกห่างไกลออกมาได้เท่าไหร่ เราก็พ้นจากความทุกข์ ได้มากเท่านั้น ลูกเอ๋ย วันนี้เรา กำลังสร้างทางแห่งความพ้นทุกข์ให้กับตัวของเรา ได้มากเท่าไหร่ มาไกลแค่ไหนแล้ว ทางที่เราทำมานั้น แข็งแรงดีหรือเปล่า หรือว่าจะผุพังมีโอกาส ที่จะตกกลับไปสู่ทะเลทุกข์อีก หรือว่าเข้มแข็งพอ พอที่จะข้ามให้พ้นฝั่ง ไปสู่พระนิพพาน ลูกทั้งหลาย เปรียบเสมือนว่า เราทำตน ให้แจ้งแล้ว ว่าที่นั่นที่ที่ดวงจิตทุกดวงยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่นั้น อยู่บนทะเลทุกข์ ทะเลแห่งเพลิงไฟ ที่แผดเผาทุกคน อยู่ตลอดเวลา เมื่อเรานั้น รู้เช่นนั้นแล้ว และเราก็รู้ว่าที่ที่เราออกมานี้ คือออกมา เพื่อเจอกับความชุ่มเย็น เพื่อเจอกับสิ่ง ที่เป็น สิ่งที่จะทำให้เรานั้น เป็นสุขและสุขอย่างแท้จริง พระยาธรรมเอ่ย จงหมั่นพากัน ทำตนให้เข้าถึงความสุข ที่ได้รับมา จากการออกบวช พยายามทำตน ให้รู้สึก ในสิ่งที่ได้รับมา เช่นเมื่อก่อนนั้น ตอนที่อยู่ในทางโลก เราดิ้นรนขวนขวาย เมื่อเกิดการออกบวชขึ้นในชีวิตของเรา เราหยุดการดิ้นรนขวนขวายเหล่านั้นแล้ว เรารู้สึกอย่างไรบ้าง เมื่อก่อนโน้น ที่เราอยู่ในทางโลก มีการแข่งแย่งชิงดี วันนี้เราออกบวช มาประพฤติปฏิบัติทำความดี เราได้วางการแข่งแย่งชิงดีนั้นเอาไว้แล้ว เราไม่ได้ไปแข่งขันกับใคร เรารู้สึกยังไง ความเหน็ดเหนื่อย ความอิจฉาริษยา การแข่งแย่งชิงดี ไฟดวงนั้นได้ดับลงในตัวเราแล้ว เราก็เบาลง ลูกเอ๋ย ภาระหน้าที่ต่างๆ ที่เคยผูกมัดรัดเรา ไม่ให้เป็นตัวของตนเอง ให้ต้องเป็นอย่างนั้น ต้องทำอย่างนี้ ตามใจกิเลสตัณหาของตนบ้าง ตามใจกิเลสตัณหาของผู้อื่นบ้าง ตอนนี้เรา ไม่มีสิ่งนั้นแล้ว เพราะได้ทิ้งไปแล้ว เราเหลือแต่เพียงสิ่ง ที่ต้อง พิจารณาประพฤติปฏิบัติเพื่อดับอัตตาและตัวตนของเรา เพื่อดับวิบากกรรม เพื่อดับกิเลสและตัณหาเท่านั้น สิ่งอื่นที่จะทำให้เพิ่มขึ้นมานั้นไม่มี มีแต่สิ่งที่เราจะดูให้มันลดน้อยลง รู้สึกยังไงบ้าง รู้สึกไม่เหนื่อยไม่หนัก ไม่ต้องไปแบกไปรับอะไร ไม่ต้องไม่จะอะไรทั้งหมดทั้งสิ้น ตั้งใจปฏิบัติ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ลูกเอ๋ย งานสังคม สิ่งที่เราต้องทำ ต้องให้มันเป็นไป ทุกสิ่งและทุกอย่าง ได้วางทิ้งลงไปหมดแล้ว เรารู้สึกว่า สบายที่สุด ลูกเอ๋ย เปรียบเสมือนคนคนหนึ่ง ที่แบกของไว้อยู่รอบตัวตนสักร้อยชิ้น และค่อยๆแกะ วางทิ้งไป ทีละชิ้นทีละชิ้น ตัวก็จะค่อยๆเบาและสบาย ไปเรื่อยๆตามที่ตนได้แกะเอาของ ที่ติดอยู่กับเราที่มาทำให้เราหนักเราเหนื่อยเหล่านั้น ทิ้งไป ทีละชิ้นเราก็จะเบาลงเบาลง ลูกเอ๋ย ตอนอยู่ในทางโลก แบกอัตตาและตัวตน แบกภาระและหน้าที่ แบกความ เป็นตัวเป็นตน แบกความรักโลภโกรธหลง แบกวิบากกรรม แบกความอยากและความไม่อยาก แบกหน้าที่ แบกอะไรต่อมิอะไรเยอะแยะมากมายลูก แต่พอเรามาบวชแล้ว สิ่งที่เราต้องทำในแต่ละวันคือศีลธรรมสมาธิ และปัญญานั้น ก็เพื่อแกะเอา สิ่งที่มันเกาะติดอยู่กับเรานั้นทิ้งไป มันเป็นรหัสของการแกะปม แกะปมความ เป็นตัวเป็นตนทิ้งไป แกะปมความยึดมั่นถือมั่นทิ้งไป แกะความหลงความยึดมั่นถือมั่นความเป็นเราเป็นของของเรา แกะความโง่เขลา ที่ไม่รู้ตามความเป็นจริง แกะร่างกายนี้ที่สมมุติว่าเป็นเราทิ้งไป ลูกเอ๋ย การที่จะพิจารณาเช่นนี้หมายถึง การให้ลูกนั้น ลองทำตนให้แจ้งในโลก ความทุกข์ที่แบกเอาไว้ อย่างคลิปที่ได้กล่าวไป ทีนี้ก็ลองทำตนให้แจ้งในธรรม ว่าการออกบวชนั้น ตนได้แกะอะไรทิ้งไปบ้างแล้ว และสบายขึ้นมาอย่างไรบ้าง ทำไปเพื่อความสบาย ความสุขกับตนอย่างไรบ้าง พระยาธรรมเอ่ย นักบวชก็ควรทำตน ให้แจ้งเช่นนี้แหละลูก
พระพุทธองค์เจ้าขา ทำตัวให้แจ้ง แจ้งในสิ่งที่เราได้มา ออกบวชประพฤติปฏิบัติทำตามคำสอนของพระองค์ ทำตัวทำตนของเรา ให้เข้าถึงความสุขที่พระองค์ทรงชี้ให้เห็นคือการละแล้วจากทุกสิ่ง พระพุทธองค์ทรงสอนว่าการยึดติดการแบก การที่มีสิ่งนั้นสิ่งนี้มันเป็นทุกข์ แต่การออกบวชเพื่อเป็นการละ เมื่อเราละได้มากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งเป็นสุขได้มากเท่านั้น จึงนั้นจะหมายถึง การมองให้เห็นสิ่งที่แบกว่าทุกข์เช่นไร คือการพิจารณาโลกให้เห็นทุกข์ในสิ่งเหล่านั้น การพิจารณาให้เห็น ว่าการเข้าสู่ทางธรรมเป็นสุขเช่นไร คือการพิจารณาให้เห็นการที่เราได้ละไปแล้ว ว่ามันสุขเช่นไร อย่างนั้นลูกเข้าใจแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ พระองค์เจ้าขาแต่ว่าการออกบวชนั้นบางคน พอเขาออกบวชมา เขาก็ยังละไม่ได้ทั้งหมดนี่เจ้าค่ะ พอบวชมาแล้ว ก็เลยยังรู้สึกว่ามันยังทุกข์อยู่ บางทีก็รู้สึกว่าออกบวชแล้วมันก็ทุกข์มาก ทุกข์ยิ่งกว่าตอนอยู่ในทางโลกอีกเพราะว่าอะไร เพราะว่ากิเลสและตัณหาของเขายังไม่ถูกขัดเกลาออกไป ความไม่รู้ตามความเป็นจริงก็ยังปรากฏชัดในตัวของเขาอยู่ เขาก็เลยยังเป็น สภาวธรรมที่ยังทุกข์อยู่เพราะว่ายังวางไม่ลง เหมือนออกจากโลกมาเพื่อเจอธรรมแต่พอออกมาจริงๆแล้ว ตนก็ไม่เจอธรรม อย่างแท้จริง ด้วยว่าความไม่รู้ของตนนะเจ้าค่ะ ก็เลยทำให้กึ่งกึ่งกลางกลาง จะไปทางธรรม ก็ไปไม่ได้ถึงที่สุด เพราะว่ากิเลสและตัณหายังดึงขาเอาไว้อยู่ จะอยู่ในทางโลกก็อยู่ไม่ได้เพราะว่าออกมาแล้ว แบบนี้นะเจ้าค่ะ แล้วจะต้องทำแบบไหน ยังไงบ้างล่ะเจ้าคะ
พระยาธรรมเอ่ย การออกบวช ที่จะได้รับความสำเร็จ ต้องเข้มแข็ง เข้มแข็งและรู้ทัน ทุกสิ่งที่มันเกิดขึ้น มาทดสอบตน ลูกเอ๋ย บุคคลผู้ที่เป็นนักบวช มีจิตใจศรัทธา ต่อพระนิพพาน ศรัทธาต่อคำสอนอย่างแท้จริง เขาจะมีความเชื่อมั่น ว่าสิ่งที่เขาทำนั้น จะต้อง เป็นสิ่ง ที่ดีและก่อเกิดความสุขกับเขา เขาจะพยายามมอง มองให้เห็นมุมที่ดี มุมที่ทำให้เขานั้นเป็นสุข แต่คนที่จิตใจอ่อนแอ ออกบวชเพื่อผลประโยชน์อื่น ออกบวชเพื่อที่จะได้สมมติว่าเคยบวชแล้ว คือนักบวชที่ไม่ได้ตั้งใจ เพื่อให้ถึงนิพพานอย่างแท้จริง บวชไปอย่างนั้นเอง ส่วนใหญ่ เขาก็จะรู้สึกอย่างที่ลูกพูดมานั่นแหละลูก เพราะว่ามาบวชแล้ว ไม่เห็นจะได้ตังค์เลย มาบวชแล้วไม่เห็นจะรวยขึ้น ไม่เห็นว่าจะมีอะไรที่ดีที่เกิดขึ้นเลย ชีวิตก็ยังแย่ๆอยู่ เขาจะมองหาแต่ปัจจัยภายนอก เมื่อมองหาแต่ปัจจัยภายนอก ความโลภก็ยังครอบงำ ความหลงก็ยังทำให้จมอยู่ตรงนั้น เขาจะมองเห็นมุมที่ดีได้อย่างไรเล่า และจะมีความสุข จะพบความสุขได้อย่างไรเล่า ในเมื่อยังปล่อยจิตของตนไปจมอยู่กับกิเลสและตัณหา ลาภยศสรรเสริญต่างๆ ลูกเอ๋ย เมื่อตนทำเช่นนั้น ชีวิตของตนก็ย่อมไม่พ้นทุกข์ และตรงกันข้ามกับสิ่งที่องค์พระพุทธเจ้าสอนนี่ลูก องค์พระพุทธเจ้าสอนให้เรารู้ตามความเป็นจริง การเกิดก็เพราะว่าเรานั้นยังมีกรรมวิบากอยู่ มีกรรมวิบากก็เพราะว่าเรานี้เป็นทาสกิเลสตัณหา เรานั้นหลงชั่วบ้าง หลงดีบ้าง เราก็เลยยังอยู่ในวัฏสงสาร การออกบวชก็เพื่อละ ละทุกสิ่งและทุกอย่างไม่ว่าดีไม่ดี เราก็ต้องละออกจากตัวของเราไป การออกบวชนะลูก จะได้มาด้วยความสุขความสงบ จะได้มาด้วยการปล่อยวาง จะได้มาด้วยพระนิพพาน แต่ไม่ใช่ออกบวชแล้วจะรวยขึ้น ออกบวชแล้วจะมีเงินให้คนนั้นคนโน้น เข้าไปอย่างนั้น ไม่ใช่อย่างนั้นลูก อย่าเอาเหตุปัจจัยภายนอกมาเป็นที่ตั้ง เพราะสวนทางกับสิ่งที่เป็นจริง การออกบวชก็เพื่อให้พบความสงบ ออกบวชก็เพื่อให้ละให้วาง ให้รู้แจ้งเข้าใจตามความเป็นจริงของสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของตนต่างหากเล่า เหตุที่เราต้องเจออย่างนี้ ก็เพราะอย่างนั้น ทำให้แจ้งอย่างนี้ต่างหากเล่า เหตุที่ยังมีปัญหาเหล่านั้นเกิดขึ้นอยู่ ก็เพราะว่าเรายังมีกรรมตรงนี้อยู่ และปลดล็อกกรรมนั้นต่างหากเล่า ต้องทำตนให้รู้แจ้งในปัญหาในเหตุต่างๆที่เรากำลังเผชิญผ่านพ้น เพื่อแก้ไขสิ่งเหล่านั้น ให้เราปล่อยวางได้มากขึ้น ให้เราหลุดจากบ่วงกรรมเหล่านั้น ค่อยๆทำไป อย่างนั้นต่างหากเล่า แต่ไม่ใช่ว่าออกบวชแล้ว ปัญหานั้นต้องหายไป ปัญหานี้ต้องหายไป ลูกเอ๋ย ตนนั้นทำกรรมมามากเท่าไหร่แล้วลูก เดี๋ยวก็กรรมวาจา เดี๋ยวก็กรรมด้วยกาย ด้วยใจ ลูกเอ๋ย สร้างกรรมและวิบากมาหลายภพชาติ จนถึงชาติปัจจุบัน ก็ยังมีกรรมที่เรานั้นไปทำเอาไว้ แล้วลูกออกบวชแค่เวลาสั้นๆ ลูกจะให้กรรมวิบากเหล่านั้นหมด แล้วลูกจะต้องร่ำรวย จะต้องมีเงินมาใช้จ่ายใช้สอยเรื่องนู้นเรื่องนี้ จะต้องมีหนทางที่ดีให้กับลูก จะเป็นอย่างนั้นได้อย่างไรเล่า จงเปลี่ยนความคิดกันเสียใหม่ การออกบวชก็เพื่อรู้เหตุที่เกิดขึ้นกับชีวิตเพื่อปล่อยวาง เพื่อแก้ไขในรูปแบบของการมีสติและปัญญา ไม่ได้ออกบวชเพื่อเหตุปัจจัยอื่นๆลูก
อ๋อเข้าใจแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ เข้าใจแล้วว่าการที่เรานั้นออกบวช ถ้าเกิดว่าเราวางจิตไม่ถูก เราไปตั้งความหวังในสิ่งที่เป็นเหตุปัจจัยภายนอก เราก็จะไม่ได้รับผลสำเร็จตามที่เราตั้งใจเอาไว้ เพราะว่ามันสวนทางกับสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอน เรานั้นเข้าใจผิด ถ้าเราวางจิตเช่นนี้ เราจะไม่มีทางที่จะพ้นทุกข์ได้เลย เพราะว่าเรายังบวชด้วยความโลภโกรธหลงอยู่ เรายังบวชด้วยกิเลสด้วยตัณหาอยู่ ฉะนั้นเราจะไม่มีทางที่จะหาความสุขในทางธรรมเจอเลย แต่ถ้าเกิดว่าเรารู้แล้วว่าบวชก็เพื่อละเพื่อวางเพื่อฝึกฝนตน ให้จิตใจของตนเข้มแข็งขึ้น ให้มีสติและปัญญามากขึ้น เราจะได้หลุดพ้นจากสิ่งที่มันหลอกเราให้ทุกข์ หลอกเราให้สุขเหล่านั้น เราจะไม่ให้เขาหลอกเราอีกต่อไปแล้ว เราก็จะมองเห็นมุมที่เราได้ ซึ่งมันก็จะเกิดความสุข ทำให้เราเห็นสุขในดินแดนธรรมอย่างแท้จริง เราย่อมไปถึงฝั่งในที่สุดเพราะว่าไม่มีกิเลสตัณหาในการบวชในคราวครั้งนั้น ไม่มีอะไรดึงเรากลับลงสู่ทะเลทุกข์ เข้าใจแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ สาธุ